มาแล้วมาแล้ว วันนี้พวกเราก็อยู่ใน Minecraft สวนไดโนเสาร์ของผม EP ที่ 3 นะทุกคน เห็นไหมนี่ ความเดิมตอนที่แล้วก็คือ Allosaurus นะ เราทำคอก Allosaurus ไป โดยสำหรับวันนี้พวกเราก็จะมาทำไดโนเสาร์ตัวที่ 3 ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราดูใน หนังสือก่อนนะว่าตัวที่ 3 เป็นอะไรนะ เดี๋ยวส่วนตัวที่ 3 นี่ก็จะเป็น Ankylosaurus นะ โอเคครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเราจะทำตรงไหน เดี๋ยวกินพืชผมคิดว่าอาจจะเอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า ผมจะไม่รวมนะ จะไม่ทำรวมแบบอยู่รวมกันนะ เดี๋ยวจะทำแยกเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำเป็นคอกด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมรู้แล้ว ตรงนี้เราจะทำเป็นอันนี้ด้วย เดี๋ยวมันจะเป็นอันนี้แบบนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะพาดยาวไป แล้วตรงเนี้ยผมจะลงไปไถ ให้มันกว้างพอประมาณอ่ะ เราเวลาเราเดินบนสะพานอ่ะ เราก็จะสามารถดูไดโนเสาร์ได้จากข้างบน อุ้ย จะได้ไม่ต้องกลบนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการวางถนนนะ ปึ๊บ ก็ แบบนี้ นี่ โอเค ได้ละอุ้ย easy จัด กดทีเดียวได้เลย โอเค ประมาณนี้ ก็แบบนี้ นี่ 1 2 3 4 แบบนี้ ก็แบบนี้ ลืม นี่ได้ละ ปึ๊บ โอเคครับ เสร็จละ เดี๋ยวเราจะแบ่งเลนกลางด้วย ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูจากมุมสูงดีกว่า เราจะได้รู้ว่าต้องทำประมาณไหนนะ อันนี้รถก็จะขับปึ๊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 บมานี่ แล้วก็ เลี้ยว เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราน่าจะต้องไถไปอีกนะ ไถไปนู่นเลย ก็ชนตรงนี้โอเคเสร็จแล้วครับ ก็ทำการวางพื้นก่อน แบบนี้ พอขับรถมาก็จะมาสุดตรงนี้ มันไม่มีพื้นดินให้เขาเลยแฮะ ทำไงดีอะ เดี๋ยวผมจะลงพื้นดินให้เขาใหม่นะแล้วก็ปลูกต้นไม้เยอะๆนี่เปลี่ยนพื้นดิน เดี๋ยวเราเอาพื้นดินมาถึงนี่เลยแล้วกัน ได้ไหมเอ้ยอันนี้มันทำให้เลยนี่หว่า สุดยอดไปเลย นี่ เดี๋ยวตัวนี้เราใส่เองก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่นะ ผมอยากรู้ว่าตัวนี้มันจะหายไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเรากดเปลี่ยนเป็นดินเนี่ย อ๋อไม่หายนะสุดยอดว่ะ ประมาณนี้น่าจะ ได้ละนี่แหละนี่แหละขนาดนี้แหละสำหรับไดโนเสาร์กินพืชขนาดกลาง2ตัวนะเอาลูกด้วยก็ได้ ได้ไหมจะสวยไหมแบบนี้ โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูความกว้างก่อนว่าใช้เท่าไหร่3 4 5 6 โอเค ความกว้างทั้งหมด8ช่องนะ3 4 5 6 7 8ตรงนี้8นะ โอเคครับได้ละ นี่แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ Copy เลยนะ โอเคได้ละได้ละเดี๋ยวกด Copy กัน ปึ๊บแบบนี้ เราก็จะเอามาวาง แบบนี้ อุ้ย บั๊กเหรอ ไม่บั๊กละบั๊กนะเมื่อกี้บั๊กนิดหน่อยนะ ปึ๊บนี่แบบนี้ เห็นไหมเขามีบั๊กอยู่นิดหน่อยนะ Ankylosaurus นะ นี่วิได้2ตัวเลยเอาแบบนี้เลย วางไข่ด้วย นี่มีไข่ด้วย กำแพงบั๊กมากเลย ตอนนี้เราก็ได้เจ้า Ankylosaurus มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ ตกแต่งระบบนิเวศให้เขาก่อนละกัน มีเบอร์รี่ปะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นเบอร์รี่ให้เขานะครับสำหรับอาหารของพวกเขานะ นี่เบอร์รี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เบอร์รี่แบบ กินได้อะแบบข้างบนน่ะเนี่ย ย้อยลงมาให้เขากินได้นะแบบนี้แบบนี้ เฮ้ยสุดยอดไปเลยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารนะ เดี๋ยวตรงนี้เป็นแหล่งน้ำแล้วกัน โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวลืมตรงนี้ลืมตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นต้นไม้นะเดี๋ยวต้นไม้ผมจะใช้เป็นต้นโอ๊กแล้วกันนะถ้าเกิดเราใช้ต้นไม้สูงเกินไปเขาจะกินใบไม้ไม่ได้นะ ตรงนี้เหมือนจะบั๊กนะครับตรงนี้ โอเคครับผมว่าน่าจะ เยอะแล้วนะต้นไม้เพิ่มต้นไม้ใบหญ้าให้เขาหน่อยแล้วกันนะ แบบนี้ ประมาณนี้ครับมันยังโล่งไปนะผมจะเพิ่มพุ่มไม้ให้เขานะ ผมจะใช้ต้นไม้เดี๋ยวผมจะใช้ใบไม้มาตกแต่งเป็นพุ่มหญ้าให้เขากินได้นะนี่นะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นพุ่มหญ้าเล็กๆให้เขามากินเป็นอาหารได้นะครับ นี่เห็นไหมเขามากินอาหารแล้ว นี่กินอาหารไหม เอาหาย นี่นะเราใช้นี่เทียมเขาได้นะ ระบบนิเวศโดยรวมตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะต่อไปผมจะทำเป็นที่ให้ผู้ชมได้เดินดูได้นะเป็นตรงนี้นะ ผมจำได้ว่าเราจะมีไม้ไผ่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะเป็นแบบไหน ผมจะใช้เป็นไม้ไผ่แล้วกันนะอันนี้คือไม้ไผ่นะ หลังจากที่ทำอยู่สักพักหนึ่งในที่สุดก็ น่าจะ พอได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินมาดูกันก่อน หลังจากทำอยู่นานก็จะได้ประมาณนี้ครับ ผมตั้งใจสร้างให้มันสเปซสปะแบบนี้นะ เพราะว่า มันจะได้ดูแบบจะได้ดูแบบมั่วๆ แต่มันก็อาจจะสวยไป <laughs> เดี๋ยวเรามาลองเดินชมกันดีกว่าครับ เหมือนกำแพงด้านนี้เขาจะมีการบั๊กหรือเปล่า อ๋อไม่บั๊กแล้วนะ โอเค นี่เป็น กรงขังของเจ้า Ankylosaurus นะ เดี๋ยวเดินดูได้จากตรงนี้นะ นี่ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ สามารถเดินดูได้จากด้านนี้เลย นี่ เอาสแลบมาต่อนะ ให้เดินขึ้นมาดูได้ขั้นหนึ่ง ตรงนั้นมีไข่ด้วยนะ เดี๋ยวสำหรับอันนี้จะไม่ใส่ ผมจะไม่ใส่เป็นในพวกรั้วเหล็กนะครับ ตกลงไปไม่ตายหรอก ถ้าเกิดเอาความเป็นจริงอะตกลงไปมันก็อาจจะเอาชีวิตรอดได้อะมันไม่ใช่พวกกินเนื้อ เรายังไม่มีที่สำหรับพนักงานนะครับ เดี๋ยวใช้ความกว้างประมาณ นี่นะ เข้าไป3ช่องแบบนี้นะ พอกันพอกัน ต้องเอามาไถ่ตรงนี้นะ ตรงนี้ปะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ เป็นการกั้นห้องนะ น่าใช้สีเขียว สีเขียวสวยกว่าสีเหลืองอีก เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับดูไดโนเสาร์ได้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกระจกนะ ได้หรือยัง น่าจะได้ไหม เหมือนเขากลืนไปเลย โอเคได้แล้วครับ อันนี้เป็นทางเดินพนักงานนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาในนี้แบบนี้ ปุ๊บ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  ให้ออกไปคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาขวางทางผมไป เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำให้มันว่างประมาณ กี่ช่องเนี่ย 1 2 3 4 4ช่องแล้วกัน 1 2 3 4 เดี๋ยวเราลองเดินมาดูโซนพนักงานเราต่อดีกว่า ว่ามีอะไรต้องแก้ไขหรือเปล่านะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลงกระจกเลย แบบนี้ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เวลาเรามาดูไดโนเสาร์ของพวกเรา สำหรับพนักงานเห็นมากกว่าพวกคุณผู้ชมอยู่เนี่ย นี่ เฮ้ยเต็มตา ตกใจ ตรงนี้ก็เห็นนะ นี่ไงของคุณผู้ชมเขามีแบบ ใกล้ชิดไง นี่ดูผ่านลวดกรงเลยนะ นี่ไงมีชาวบ้านเข้ามาดูไดโนเสาร์ของเราแล้ว เป็นไงบ้างครับ ขึ้นไปได้อะพ่อหนุ่ม เอายายขึ้นหน่อยเร็ว ไปคุณยายลงไปดูไดโนเสาร์นั่นแหละแบบนั้นแหละ ตรงนี้เห็นเยอะกว่า เดี๋ยวเราทำประตูเข้าคอกไดโนเสาร์แล้วก่อนดีกว่า นี่นะ เดี๋ยวผมมาใช้ประตูเหล็กแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยนะ แบบนี้ไหม นี่แบบนี้แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็ นี่แล้วกัน นี่ ตรงนี้เรา ไม่ต้องทำการซ่อนก็ได้นะ เพราะว่าผู้ชมไม่เห็นอยู่แล้ว ประตูนี้ ตรงนี้ก็ มีถังขยะสักอันหนึ่งนะ เดี๋ยวผู้ชมเขามาทิ้งขยะนะครับ พอเขาทิ้งขยะเสร็จเดี๋ยวไดโนเสาร์เราจะเผลอกินขยะได้นะ เราวางถังขยะให้เขาด้วย นี่วิลอยลอยลอย ไปนี่ก็ได้ ทุกคนจะได้ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางนะ นี่แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวเดินกลับมาดูกันสักหน่อย เอา เหมือนว่า ไอ้ตรงนั้นน่ะ เขาจะบั๊กอีกแล้วนะครับ เห็นไหม อันนี้บั๊ก อันนี้กลับมา เดี๋ยวผมจะทำการรื้อออกนะ ตรงนี้เขาไม่มีอะไรหรอก เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่าจะแก้ยังไงดี เขาเรียกอะไร attraction งี้ไหม เป็นจุดชมเนาะ มันเป็นคำศัพท์จาก Jurassic World นะ ผมเคยเล่น Jurassic World แล้วเขาใช้ศัพท์คำนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะทำเป็นจุดชมไดโนเสาร์นะ เป็นการแก้บั๊กไว้ในตัวนะครับ เนี่ย เห็นไหม ยังบั๊กอยู่เลย ก่อนที่เราจะทำเนี่ย ผมจะผูกไดโนเสาร์ไว้ก่อน เดี๋ยวเขาหลุดออกไปนะ โอเค อุ้ย ไดโนเสาร์ตัวอย่างควาย เอาเชือกผูก เชือกอันน้อยเดียว มาแล้วมาแล้ว เราจะรื้อพวกนี้ออกนะ รื้อออกเลย เขาบั๊กอะไม่รู้ทำไมเขาบั๊กนะ ตัวนี้ผมจะออกแบบให้เป็นแบบ ขอนไม้นะ เหมือนแบบเราดูไดโนเสาร์จากขอนไม้อะแล้วก็ติดกระจกไปด้วย ให้ความรู้สึกแบบธรรมชาติโอ้ย มโนเก่งมากเลย เดี๋ยวส่วนทางเข้าเราจะ เราจะเว้นตรงนี้ไว้ให้เป็นทางเข้า มันต้องเป็นเท่าไหร่อ่ะแปดเหลี่ยมปะ เนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะตรงเนี้ย ปึ๊บแล้วเข้ามาแบบเนี้ย แบบนี้ เดี๋ยวส่วนตรงนี้เราจะ ใช้เป็นกระจก เหมือนแบบ เป็นขอนไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกตัดเอาไว้ ไม่เอาดีกว่า เอานี้ออกนะ ใช่เหมือนขอนไม้ละ แต่ว่าตรงนี้อะดิ ถ้าเกิด ผมจะใส่บันไดมันก็ถ้าเกิดใส่บันไดไปก็จะไม่เหมือนขอนไม้นะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนวัสดุที่แบบเขาสร้างมา เดี๋ยวส่วนข้างในนี้เราก็จะใช้เป็น อันนี้ปิดแล้วกัน นี่ เป็นไงอ่ะ ได้ไหม ได้อยู่นะมันขอนไม้อยู่นะ นี่แบบนี้ สามารถเยี่ยมชมไดโนเสาร์ได้นะ ส่วนคุณป้าคนนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์นี้นะ <laughs> แกเข้ายังไงก็ไม่รู้ นี่แบบนี้แบบนี้ ตรงนี้ผมแก้ใหม่ดีกว่าผมรู้ละผมทำเป็นกระจกครอบด้วยดีกว่านะ แบบนี้นะ เดี๋ยวกระจกเรา ทำครอบแค่ตรงนี้พอ ตอนแรกว่าจะใช้ไอ้เครื่องมือเนี่ย ไม่ทันแล้ววางไว้แล้ว นี่แบบนี้แบบนี้เอ้ยนี่ไง โอเคขึ้น เดี๋ยวส่วนตรงนี้ผมจะวางกระจกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งดีกว่านี่แบบนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้ นี่นะเดี๋ยวเราวางสเปซสปะไปเลยนะ มันคือศิลปะครับทุกคน <laughs> นี่แบบนี้โอ้ยเนี่ยเห็นเปล่ามันช่างเป็นธรรมชาติยิ่งนักหรือเปล่าต่อไปก็จะเป็นพุ่มไม้แล้วกันนะ เละไหมเนาะ เป็นสีเขียวนะครับระหว่างที่คุณผู้ชมดูไดโนเสาร์ก็จะสามารถรู้สึกได้ถึงธรรมชาติเพราะว่าใบไม้นั่นเองนะมันบังไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่เห็นไดโนเสาร์ใบไม้บัง นี่แบบนี้ปึ๊บเราเดินเข้ามาแล้วเราก็ เฮ้ย ได้อยู่ เดี๋ยวเราดูจากมุมนี้ดิเป็นยังไงบ้าง โอเคอยู่นะ แต่ว่าไอ้บล็อกดินข้างในเนี่ย อยากแก้เหมือนกันนะ เอาไว้นี่แหละ จะได้ธรรมชาติ ตรงนี้ที่เรามาแก้ก็น่าจะโอเคนะครับ นะตรงนี้มันบั๊กกันเนาะเราก็เลยทำการแก้ไขไปแล้ว เดี๋ยวส่วนคอนกรีตผมใช้เป็นสีเทานี้แล้วกันหรือสีขาวดีอะ สีเทาดีกว่า แล้วก็มีกระจกไหม ถ้าเป็นกระจกจะสวยไหม ตรงนี้จะเป็นเหมือนที่รอรถเมล์นะแบบที่นั่งอ่ะเป็นที่นั่งรอรถเมล์ ปึ๊บปึ๊บนี่แบบนี้ แล้วก็นั่งรอรถนะ ได้ปะ นั่งรอรถนั่งรอรถแบบนี้แปนแปนรถเมล์มาแล้ว แล้วก็ตรงนี้ นี่เป็นป้ายรถบัสนะครับ นี่เป็นป้ายรถเมล์ แต่ข้างล่างมันโล่งยังเลย ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ เอานี้ใส่ไหม Ankylosaur S A U R U S Ankylosaurus เลี้ยวซ้ายนี่เหรอ ใช่เหรอเนาะ Ankylosaur โอ้เยอะเกิน Ankylo spacebar Ankylo A U R U S ไอ้ Ankylosaurus ได้แล้วเนาะ มีลูกศรไหม ตรงไป นี่ ตรงไป Ankylosaurus มีการต่อด้วย ต่อป้าย เพิ่มมาอีกได้ปะไม่เอาเลยว่ะ มัน จะไม่สมดุลนะ Ahead นี่ก็แปลว่าข้างหน้าได้เหมือนกันนะ แบบ go ahead อะไรเงี้ย ไปข้างหน้า หรือว่าลงมือกันเลย เอ้ย ไง ได้ความรู้ด้วยเอ้ย นี่ มี ตอนนี้มีผู้คนมา ดูไดโนเสาร์แล้วนะครับ คุณลุง butcher คนนี้เขาก็เป็นคนขับนะนี่ ใช่ปะใครเป็นคนขับวะ นี่คุณลุงชาวนาคนนี้เป็นคนขับ มี bus stop ด้วยนะ จอดนี่ ตรงนี้เป็นประตู ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนไดโนเสาร์ของสตีฟกันด้วย มุ่งหน้าตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นเจ้าแองกิโลซอรัสนะครับ เหมือนป้ายบอกไว้เห็นไหมลูกศร บอกว่า go ahead ตรงไปข้างหน้า และนี่คือขอนไม้ที่ผมได้ออกแบบมาอันล่าสุดเลย ในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเจ้าแองกิโลซอรัสนะ เราสามารถเยี่ยมชมเจ้าแองกิโลซอรัสได้จากขอนไม้เลย การออกแบบก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อน นี่มันเป็นขอนไม้ เห็นไหมมีผู้ชมดูด้วยว่ะสำหรับขอนไม้นี่ก็ออกแบบมาเพื่อ ให้ระบายอากาศได้อย่างดีนะ สมมุติว่าในกรณีที่แบบ ร้อนอะไรเงี้ย เห็นไหม เราก็เปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศได้ ในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอ๋อไปไหมจ๊ะพ่อหนุ่มยังไม่ไปครับยังรีวิวไม่เสร็จมันนั่งให้เขาขับได้ปะ ไม่ได้นะอันนี้เป็นโชเฟอร์รถเมล์ของเรานะนี่รถเมล์ตรงนี้ก็เป็นจุดรอรถนะครับ มีคุณลุงมารอรถแล้วด้วย อันนี้เป็นตารางเวลารถบัสของพวกเรานะ นี่ เลี้ยวซ้ายเพื่อไปดูแองกิโลซอรัส ควับเฮ้ยเจ้าแองกิโลซอรัสทั้งสองตัวอ๋อผมผูกไว้อยู่นี่ เดี๋ยวผมไปปลดเชือกเขาก่อนละกัน โอเคปลดเชือกละปลดเชือกละ นี่เดินมาดู ทางด้านนี้ครับเป็นจุดเยี่ยมชมจากด้านบนนะเฮ้ยเห็นชัดมาก ออกแบบใหม่เห็นชัดกว่าเดิม เจ้าแองกิโลซอรัส2ตัวนะ สีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงไว้นะ ส่วนชาวบ้าน2คนนั้นเขาเข้าไปยังไงได้ก็ไม่รู้อะ <laughs> โอ้ยสุดยอดไปเลยพ่อหนุ่ม เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยนะครับทุกคนเป็นกระจก อันนี้เป็นขนมปังเห็นไหมสีน้ำตาลแล้วก็มีผักสีเขียว ส่วนตรงกลางก็เป็นกระจกนะครับ เคี้ยวทีนี้โอ้โหฟันแตกเลย นี่ดูคุณลุงคนนี้เขาก็มาดูไดโนเสาร์กันแล้วนะ เห็นไหมเฮ้ยไดโนเสาร์เป็นยังไงบ้างครับโอ้ยสุดยอดไปเลยหลานเอ้ยแต่หลานจะเบียดลุงทำไมล่ะต้องทำอะไรกันวะสองคนนี้เอ้ยตายกันได้ สวัสดีครับคุณไดโนเสาร์ และนี่คือเจ้าแองกิโลซอรัส ไดโนเสาร์หุ้มเกราะยุคดึกดำบรรพ์ครับ จริงๆผมอยากให้เขามีเป็นร่าง apex มากเลยร่างแบบ เหมือนร่างวิวัฒนาการอะเหมือนพวก raptor กับเจ้า T-Rex อะตอนนี้ทาง Discord ผู้พัฒนาเขาก็ได้ทำการอัปเดตไดโนเสาร์มาเรื่อยๆเลยนะเหมือนจะมีไดโนเสาร์ตัวใหม่เข้ามาเมื่อเช้าผมเห็นนะวันนี้วันที่30นะครับก็เมื่อเช้าเนี่ยเป็นวันที่ผมอัดด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็น add-on ใหม่เลยหรือว่าจะอัปเดตให้เราเล่นนะแต่ว่าแนะนำว่าให้ซื้อเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าผมว่าคุ้มนะ อันนี้เป็นแองกิโลซอรัสตัวที่2ของคอกนี้ครับ นี่ ผมอยากได้ตัวลูกอย่างเลยอ่ะนี่ได้ตัวลูกแล้ว เจ้าแองกิโลซอรัสตัวน้อย เหมือนสีมันจะได้พ่อมานะเนี่ย สีฟ้าเหมือนกันเลย ล่ะ ดูยังไงตัวผู้เนี่ย <laughs> มีไหมขอดูหน่อยมีไหม มีไหม ไม่มีไหมมองไม่เห็นโอ้ยไอ้มนุษย์โรคจิตเอางูก็อยากรู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย ในส่วนของระบบนิเวศที่ผมตกแต่งก็จะเป็นเบอร์รี่นะนี่เป็น เขาเรียกอะไร glow berry ป่ะใช่ป่ะเนี่ย glow berry มันน่าจะมาจากคำว่า glowing อะไรเงี้ยเรืองแสง เห็นไหม glowing นะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นสีแดงนะเป็นเบอร์รี่2ชนิดนะครับเพราะว่า เจ้า Ankylosaurus เนี่ยเขาจะชอบกินพืชผักผลไม้จากพื้นนะ สำหรับต้นไม้เขาไม่สามารถกินได้นะเพราะว่าคอสั้นนะครับ นี่เห็นไหมนี่เขามากินพุ่มหญ้าเราแล้วพุ่มหญ้าที่ผมได้ทำมาไว้นะ แล้วก็มีเจ้า Ankylosaurus ตัวน้อย2ตัวที่ ยังไม่ฟักไข่น่าจะเป็นฝาแฝดกัน ส่วนต้นไม้ที่ใช้ตกแต่งก็จะเป็นต้นโอ๊กนะครับนี่ ไม่สูงมากเผื่อเอาไว้เล็มไงเอาไว้เล็มพื้นเบื่อแล้วเล็มข้างบนบ้างเดี๋ยวลองมาดูในโซนของพนักงานบ้างดีกว่าครับนี่ดูไดโนเสาร์ได้อย่างเต็มตาแต่อยู่ไหนวะ นี่ Ankylosaurus ตัวน้อย แม่จ๋าแม่จ๋าอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเห็นหน้าหาง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับเป็น2ประตูนะ นี่อันนี้ตัวผู้นี่ตัวผู้ เฮ้ยคุณชาวบ้านคนนี้เขา เข้ามาดูไดโนเสาร์ได้อย่างใกล้ชิดเลย โอเคนี่คือเจ้า Ankylosaurus นะไดโนเสาร์ตัวที่3ของเราในวันนี้ เขาบอกอะไรอะ This walking fortress of a dinosaur bulldoze ก่อนที่เราจะไปก็มาชมไดโนเสาร์ก่อนแล้วกัน เหมือนในบุ๊กเขาบอกมาว่าเขาจะเป็น หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักกันมากนะ ในยุคครีเทเชียสนั่นเอง เขามักจะรวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มนะครับเมื่อเกิดภัยอันตรายจริงๆก็น่าจะอยู่กันเป็นกลุ่มแหละเพราะกินพืชอะใช่ปะ แล้วก็คงจะแข็งแกร่งมากเลยด้วยหางที่เป็นลูกตุ่มของเขาแบบนี้ แล้วก็เกราะ ที่หุ้มรอบๆตัว นี่ ในข้อนี้เป็น Ankylosaurus 3ตัวนะ อันนี้เป็นแหล่งน้ำครับเวลาหิวน้ำ ตัวเล็กตกน้ำได้ไหม ไม่เอาละเดี๋ยวน้องตุย อุ้ยดูท่าเดินเขาค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากเลย อุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
โอ้